อ้าวแจ็คทำอะไร เก็บงานฉาบ
ครับ
พี่ถามหน่อย พี่เห็นมาหลายคนแล้ว เห็นหลายช่างแล้วทำไมเขาถึงมาฉาบเสาทีหลัง ไม่ฉาบพร้อมผนัง ทำไมถึงฉาบเสาทีหลังทำไมไม่ฉาบพร้อมกันกับผนังไปเลย
คือจะถ้าพร้อมกันนี่ไอ้ เวลาขูด
เดี๋ยวนะแจ็คตอบไปดีนะ แจ็คอยู่กับพี่มายี่สิบกว่าปีแล้วนะ ไม่ต้องตะกึกตะกักพูดชัดเจนเลยอ่ะเพราะอะไรทำไมเราไม่ฉาบพร้อมกันกับผนัง
ฉาบไม่ได้ครับคือถ้าผนัง <coughs> ไม่แห้งพร้อมกันไอ้
ผนังไม่แห้งพร้อมกัน เอาเอาแล้วเอาเอาค่อยๆตอบค่อยๆตอบ พี่เข้าใจว่าแจ็ครู้แต่แจ็คจะอธิบายได้หรือเปล่า
เวลาจะขูดฉาบนี่จะเป็นคลื่นครับ
เวลาขูดผนังเวลาขูดมุมผนัง
เอ้ยใช่ครับ
มันจะเป็นคลื่นเพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมันยังไม่แห้ง
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าเราฉาบผนังไปก่อนเนี่ยแล้วเรามาเก็บตามเสาตามมุมเสาที่หลังเนี่ยเราเอาฉาบเข้ามาขูดตามมุมเนี่ย มันจะไม่เป็นคลื่น
ใช่ครับ
อ่ะสรุปก็ประมาณนั้นเนาะแต่ว่านะแจ็คนะยี่สิบกว่าปีแล้วนะอยู่ด้วยกัน อธิบายอะไรเนี่ย อย่าตะกึกตะกัก <laughs> จริง ๆ พี่ก็รู้แหละ พี่แกล้งถาม เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะถาม เนาะ
ครับ
หาเรื่องคุย เดี๋ยวแจ็คเงียบแล้วแจ็คซึมเศร้า